วันนี้แหม่มจะมาทำไก่ทอดนะคะ แล้วก็คลุกกับซอสขิงค่ะ แบบญี่ปุ่น วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ซีอิ๊วญี่ปุ่น 2 ช้อนโต๊ะ สาเก 2 ช้อนโต๊ะ มิรินนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จก็เป็น กระเทียมขูดนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ขิงขูด 1 ช้อนชาค่ะ ก็น้ำตาลนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ ไฟพอให้น้ำซอสงวดลงหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้ละ ปิดไฟ ถ้าใครมีปีกไก่ก็ใช้ปีกไก่นะคะ ปีกไก่สัก6ปีกกำลังดี แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ ซับให้แห้งแล้วก็ หมักด้วยไอ้นี่ เคาะก่อน น้ำขิงนะคะ น้ำขิงนี่ก็คือเราขูดขิงละเอียด ขูดขิงละเอียดแล้วก็มาบีบอย่างนี้นะคะ บีบน้ำขิง บีบน้ำขิงใส่แล้วก็ เกลือนะคะนิดหน่อย ทาเกลือไว้ แล้วก็ ใส่สาเกด้วยนะคะ หมักสาเกไว้ 1 ช้อนชา ใส่ลงไป แล้วก็หมักไว้ พักไว้สัก 20 นาทีนะคะ หมักไว้แบบนี้แล้วก็ เราจะมาคลุกแป้งมันนะคะ แล้วก็ทอดกัน ได้ที่แล้วถึงเวลาก็ ซับหน่อยนะคะ ถ้ามันแฉะ แล้วก็ใส่ซับเสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งมันไป สัก 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ อ๋อ ใส่ข้างนี้สิ <laughs> ใส่ผิดข้าง แล้วก็เขย่านะคะ ทอดไก่เมนูนี้เราจะไม่เอาแป้งเยอะนะคะ ก่อนลงไปก็เคาะเคาะเคาะนิดนึงเอาแป้งออกแล้วก็ ใส่ไปตั้งแต่น้ำมันยังไม่ต้องร้อนนะคะ เดี๋ยวให้มันเริ่มร้อนของมันเอง ก็ใส่ไก่ไปก่อนเลย จนสีเหลืองสวยแล้วนะคะ สีเหลืองสวยประมาณนี้ก็ ตักขึ้นไปพักในตะแกรงนะคะ ส้มสายชูด้วยนะคะ ใส่ไป ครึ่งช้อนชา เสร็จปุ๊บก็นี่นะคะไก่ ที่เราทอดพักไว้ ก็คลุกๆกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตักน้ำราดนะคะ มาคลุกหน่อยๆ เสร็จแล้วก็ โรยงาลงไปนะคะ งาขาวโรยไปเลย เยอะๆก็หอม แล้วก็พริกไทย พริกไทยดำ พริกไทยดำใส่ไป แล้วก็ใส่พริกนะคะ นี่ขวดแบบนี้ ใส่พริกป่นหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ